สวัสดีทุกท่านนะครับ ปั๊มพ่นหมอกแรงดันสูง SuperFog นะครับจากร้านณรารังนกนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ทางร้านประกอบให้เสร็จบน stand อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบทุกอย่างประกอบไว้บนนี้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stand ชุดนี้นะครับ Pressure Switch นะครับ Solenoid Valve นะครับ กล่องนะครับ กล่องควบคุมนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำหรับหมุนปรับแรงดันนะครับ ตรงนี้เป็นเกจนะครับ เกจแสดงวัดแรงดัน จุดนี้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ สีแดงๆเนี่ยนะฮะออกมานี่ จุดนี้น้ำนะครับสำหรับท่อสำหรับเติมน้ำเข้านะครับน้ำขาเข้า แล้วก็จุดนี้เป็นน้ำขาออกไปยังหัวพ่นนะครับสำหรับต่อท่อ PE ดีไซน์สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นปั๊มอีกหนึ่งตัวที่มีคุณภาพสูงในตระกูลของปั๊มแรงดันสูงนะครับ ตรงนี้เป็นตาแมวนะครับสำหรับดูระดับน้ำมันเครื่อง ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ จัดส่งให้ทุกท่านทั่วประเทศได้นะครับสำหรับทุกๆที่ที่ต้องการความชื้นความเย็นนะครับ คุ้มค่าครับ